สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้า มันก็เป็นจังซี่ เฮากลับจั่งใด อ๋อ กลับแบบนี้ เข้าใจยากๆ ครับ เอาข้าวหอมมะลิก็แล้ว ข้าวหยังก็แล้ว สรรหามากองให้นะ เขากินนะ <coughs> หนูซุมื้อ ไม่แฟร์เลย เขาว่า บ่กินข้าวเปลือก ข้าวหยังก็บ่กิน ไปนั่งกัดกินหญ้าคอมมิวนิสต์พุ้น ป่าอ้อยก็พอป่าอ้อย กินแต่อ้อย ข้าวบ่กิน บ่ใจเลยว่ะ บ่กล้าออกมาให้ลองฝีมือแล้ว ซุมื้อต้องใช้ของเขา คือสิบ่ได้กินคือเก่าล่ะ เป็นบางหม่องครับ ซุมื้อต้องใช้นี่ ตอก ตอกชัวร์กว่าไอ้ของเขาอีก แล้วก็ตัวนี้แหละ นี่ก็ยาแก้มโกงหน่อย ใส่บ่วง ตอกพร้อม ใส่บ่วงรัดพร้อม นี่ครับ มื้อนี้กะว่าสิได้ยาวจักหน่อย ลูกปืนหายซ้ำ มีลูกโทนลูกเดียวก็เสียซ้ำ มื้อนี้ก็คือสิ แต่ก็บ่เสียเที่ยวดอกวะ นี่ครับ ซุมื้อต้องจั่งซี้ครับ กองข้าวบ่ได้กินดอก ผสมหยังก็ซ่าง